www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คุณผู้ชมครับ คลิปนี้มาดูวัตถุมงคลประเภทพระผงกันดีกว่า เป็นพระผงซึ่งแหมมีอิทธิคุณมากมาย หลายรูปแบบเลยทีเดียว พระผงเสือ 11 ตัว ของหลวงพ่อเกาะอาภักโร แห่งวัดท่าสมอ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ เอ่ยนามหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ ชื่อนี้วัดนี้ย่อมบ่งบอกว่าเป็นสุดยอดพระเกจิรูปหนึ่งในยุคปัจจุบันนี้ หลวงพ่อเกาะท่านเก่งหลายอย่าง มีเวทวิทยาคมขลังแล้วก็เป็นพระนักพัฒนาด้วย ที่บอกว่าท่านเก่งหลายอย่าง เพราะว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะเรียกได้ว่าท่านมีเวทวิทยาคมมีอิทธิจิตสูงส่งตั้งแต่สมัยท่านเป็นฆราวาสเลยครับ ตั้งแต่สมัยท่านเป็นฆราวาสเนี่ยท่านไปกราบฝากตัวเรียนวิชากับยอดพระเกจิอาจารย์ด้วยกันมากมายหลายรูปแล้วยิ่งตอนท่านบรรพชาอุปสมบทตอนท่านบวชเป็นพระนี่ยิ่งแล้วเลยครับแหมหลวงพ่อเกาะนี้ท่านชอบเรียนชอบศึกษาเวทวิทยาคม ตอนท่านบวชนี่แหละยิ่งเป็นตอนสำคัญเลยท่านไปเรียนวิชากับยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลเลยมาไม่นานเท่าไหร่เรียกว่าเป็นยุค 2510 กว่าๆนี่ท่านไปเรียนวิชากับยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้นเอ่ยชื่อเอ่ยนามครูบาอาจารย์ของท่านบางส่วนบางรูปบางองค์ก็อย่างเช่นหลวงพ่อโกะวัดลาดสาลี่นี่องค์นี้หลวงพ่อเกาะท่านไปเรียนวิชาทำผูกหุ่นพยนต์ก็ตีความว่าไปเรียนวิชาเกี่ยวกับธาตุละครับแม่ธาตุต่างๆนะการเสกการทำหุ่นพยนต์นี่ก็ต้องอาศัยแม่ธาตุเป็นที่ตั้งอาการ32เป็นที่ตั้งแฝงพลังอิทธิจิตเรียกรูปเรียกนามเรียกอาการเรียกให้เป็นให้เกิดมีขึ้นมานี่เป็นพยนต์ชนิดหนึ่งหลวงพ่อโกะวัดลาดสาลีอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มแหมองค์นี้ก็เก่งไม่เบาหลวงพ่อจวนนี่หน้าตาท่าน รูปร่างท่านหน้าตาท่านสวยสดงดงามหมดจดเป็นพระเก่งเป็นพระมีอิทธิจิตสูงแต่เสียดายว่าท่านมามรณภาพในขณะที่ท่านยังเรืองวิชาเป็นอย่างมากหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มครับวัตถุมงคลของท่านอย่างพระสมเด็จที่หลังเป็นรูปสุ่มนั่นแหละสุ่มเงินสุ่มทองแหมใครมีเขาบอกว่าเมตตาค้าขายดีแล้วก็ไม่ค่อยได้พบได้เจอเพราะว่าจะอยู่ในคอของเศรษฐีเจ้าสัวประเภทเศรษฐีร้านทองซะเป็นส่วนมากเลยอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อพลิงวัดโบสถ์โก่งธนูแหมหลวงพ่อพลิงนี่เก่งครับโดยเฉพาะทหารพลล่มทหารป่าหวายวัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรีนี่ถือว่าหลวงพ่อพลิงเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือโดยเฉพาะศิษย์ที่เป็นทหารอย่างผมบอกแล้วครับพลล่มป่าหวายพวกหมวกแดงนี่นับถือหลวงพ่อพลิงมากคงกระพันชาตรีกันอาวุธหยุดอาวุธมีข่าวเล่าลือกันว่าแขวนวัตถุมงคลหลวงพ่อพลิ้งกระโดดล่มและล่มไม่กลางก็กลับไม่เป็นอันตรายใดๆนี่เรียกว่าท่านผูกจิตผูกใจทหารหาญในถิ่นฐานลพบุรีเลยทีเดียวครับพระเกจิอาจารย์อีกองค์หนึ่งองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูเป็นองค์ต้นเป็นองค์เอกซึ่งสอนสรรพวิชาให้กับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนั่นก็คือหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่นี่ท่านอยู่จังหวัดชัยนาทนะอยู่สรรบุรีเหมือนกันโอ้พ่อเชื้อนี่ก็เก่งอีกแล้วเก่งจริงๆ เก่งมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องรดน้ำมนต์เรื่องทำที่ขายที่ขายทางเมตตาค้าขายทำตะกรุดประเภทตะกรุดต่างๆเช่นตะกรุดโทนตะกรุดชุดตะกรุดหนังเสือนี่ตะกรุดหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญขึ้นชื่อลือชามากยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออกมีดฟันไม่เป็นอะไรหนังเหนียวยังกันหนังกองเพนว่ากันอย่างนั้นเลยครับหลวงพ่อเชื้อท่านเรียนสืบสายวิชามาจากหลวงปู่คงวัดใหม่บำเพ็ญบุญเหมือนกันแล้วครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อเกาะ ก็คือหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือว่าวัดบ้านแค องค์นี้แหมไม่ต้องพูดถึงเลยขึ้นชื่อเอ่ยนามว่าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามทนายชาติราชครูไม่ต้องพูดต่อเลยครับท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลล่วงมาซึ่งมีศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากเอ่ยนามหลวงพ่อกวยแม้วัตถุมงคลที่ไม่ได้ปลุกเสกหมายความว่าเป็นพระใหม่เป็นของใหม่ก็มีพุทธคุณสามารถจะคุ้มครองป้องกันภัยให้กับลูกศิษย์ที่เคารพนับถือได้อย่าว่าแต่วัตถุมงคลของใหม่ซึ่ง ทำใหม่ๆเลยครับแม้แต่รูปหลวงพ่อกวยที่อยู่ในหนังสือพระเนี่ย อันนี้จะเล่าให้ฟังรูปหลวงพ่อกวยที่อยู่ในหนังสือพระเครื่องนะโมรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยรูปในหนังสือพระเอาอย่างนี้ก่อนรูปในหนังสือพระเนี่ยร้อยทั้งร้อยพันทั้งพันไม่ได้ปลุกเสกอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นเรื่องของหนังสือพระเรื่องของโรงพิมพ์ไม่ได้มีปลุกเสกหรอกแต่บังเอิญมีรูปหลวงพ่อกวยแม่จะเล่าให้ฟังดีกว่าครับเอารูปในหนังสือนะโมนี่แหละรูปหลวงพ่อกวยอาราธนาบอกกล่าวซะเป็นอย่างดีเลยมาลองปืนกันผลปรากฏว่ายิงไม่ออกครับโอ้โหไม่รู้จะศักดิ์สิทธิ์อย่างไรหลวงพ่อกวยนะดวงจิตดวงวิญญาณทิพย์ของท่านเนี่ยไม่รู้ว่าจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างไรดังนั้นผู้ที่อยู่ภายใต้รอยเท้าชุตินทโรภายใต้รอยบาทหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเนี่ยไม่ว่าคุณไม่ว่าผมก็อยู่ใต้รอยบาทหลวงพ่อกวยครับเรามีวัตถุมงคลของท่านคนละชิ้นสองชิ้นทันมั่งไม่ทันมั่งก็ดีเป็นของทำในวัดโฆสิตารามเองก็ดีหรือว่าทำนอกวัดหลวงพ่อกวยไปปลุกเสกก็ดีหรือแม้แต่วัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงพ่อกวยหรือแม้แต่ รูปนี่แหละเหมือนผมบอกรูปในหนังสือพระเนี่ยขอให้มีรูปมีนามของหลวงพ่อกวยเป็นใช้ได้ครับใครมีพระของท่านโอ้โหเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีครับเป็นมรดกตกลูกสืบหลานไปเรื่อยๆเลยครับอ้าวมาว่ากันในเรื่องของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอกันต่อวัตถุมงคลที่จะนำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้เป็นพระผงเสือ11ตัว เป็นพระผง ก็รูป หลวงพ่อเกาะอยู่ด้านหน้าประทับนั่งบนหลังเสือเสือหมอบซะด้วยนะมีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วด้านหลังนี่แหมมีเสือถึง11ตัวผมนั่งนับแล้วมีครบ11ตัวจริงๆเอ่ยนามเสือ11ตัวหลายๆท่านที่เป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมหรือว่าอยู่ในยุคคุณประจวบจำปาทองเนี่ยแหละครับต้องจำต้องรู้ได้ว่ายาผงยาแผ่นดองเหล้าตาเสือ11ตัวนี่เขามีชื่อมีเสียงมานานแต่พระผงเสือ11ตัวของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอไม่ใช่ยาดองเหล้านะเป็นการรวมเวทวิทยาคมเป็นการรวมมนต์เป็นการรวมพระยันเสือหรือว่าสิงห์หรือว่าพยัคฆราชสิงหราชเอาไว้ในพระผงเพียงพิมพ์เดียว เขาบอกว่าเป็นทั้งเสือเป็นทั้งสิงห์แต่ดูแล้วไม่มีสิงห์อ้าว เหตุที่มีแต่เสือไม่มีสิงห์อยู่ด้านหลังนี่กระผมก็คงจะคาดว่าคงจะแกะบล็อกยากแกะพิมพ์ยากแล้วครับแต่ก็รวมความว่าเสือกับสิงห์เนี่ยเป็นสัตว์ในประเภทเดียวกันเป็นเจ้าป่าเป็นเจ้าแห่งสัมสัตว์ทั้งหลายพระผงเสือ11ตัวหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอที่จริงอยากจะทำมานานแล้วทำคลิปมานานแต่ว่า มีเนื้อหาเยอะมีเนื้อหาเยอะจริงๆครับก็เป็นเนื้อหาในส่วนสาระสำคัญทั้งนั้นวันนี้ตัดสินใจอ้าวเนื้อหาเยอะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทนายชาติราชครูจะอ่านจะบอกกล่าวให้คุณผู้ฟังฟังเองว่าหลวงพ่อเกาะได้พูดคุยถึงพระสมเด็จเสือ 11 ตัวที่สร้างเพื่อตอบแทนผู้ร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนศาลาอเนกประสงค์ทำบุญร่วมทำวัดกับท่านนี่แหละครับท่านบอกว่าธรรมชาติของเสือไม่ขอเนื้อใครกิน เสือเป็นมหาตบะเดชะเป็นเจ้าป่าเป็นที่เกรงกลัวสำหรับสัตว์น้อยใหญ่ศิษย์ของฉันถ้าเปรียบเป็นเสือต้องเป็นเสือเป็นสิงห์เป็นเจ้าป่าเป็นเจ้าคนเป็นนายคน เป็นผู้นำมีเขี้ยวมีเล็บมีอำนาจก็เราเป็นเสือเสียแล้วใครจะทำอะไรเราได้เรานี่ประโยคแรกที่ท่านพูดท่านบอกเกี่ยวกับพระผงเสือ 11 ตัวซึ่งก็น่าจะรวมถึงพระหรือว่าวัตถุมงคลในรูปแบบเสือของท่านทั้งหมด ความเป็นจริงหลวงพ่อเกาะท่านทำวัตถุมงคลรูปเสือเยอะนะครับเสือรุ่นแรกเสือสร้างวัดหรือแม้แต่เหรียญกันภัยก็เป็นหน้าเสือหรือแม้แต่พระผงเสือ 11 ตัวพระฤาษีสิงหมุนีก็เป็นเสือเหมือนกัน ผมก็มานั่งนึกได้ตอนนี้แหละครับว่าท่านทำวัตถุมงคลรูปเสือเยอะมากซึ่งก็น่าจะแปลความได้ว่าท่านสำเร็จวิชาทางด้านมหาตบะมหาเดชะมหาอำนาจนะ ความเป็นจริงเนี่ยเสือ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเลยไปซะเปล่าๆเอามาฟังเรื่องนี้กันต่อดีกว่าครับ พระผงนั่งเสือหลังเสือ 11 ตัวของหลวงพ่อเกาะเนี่ยท่านบอกว่าฉันใส่ไว้ครบหมดดีตั้งแต่ทำผงทีแรกเลย มันแรงเหลือเกินมันแรงเหลือเกินฉันตำผงเองล่อนเองนะหมายความว่าล่อนผงเองด้วยผงบางตัวแรงเชียวกัดนิ้วแสดงพองไปหลายวันแปลว่าเป็นผงวิเศษคือผงวิเศษเนี่ยเกจิอาจารย์ถ้าท่านเก่งเรื่องผงจริงเอามือจับดูรู้เลยจะคันยิบยิบก็ดีจะขึ้นหัวก็ดีหรือว่าจะมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวก็ดีหรือพระเกจิบางรูปบางองค์นี่เกิดนิมิตเกิดอุคหนิมิตเห็นรู้ทราบเลยครับว่าผงชนิดนั้นๆเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอ้าวว่ากันต่อนะครับผงบางตัวเนี่ยหลวงพ่อเกาะท่านบอกว่าแรงเชียวขนาดกัดนิ้วท่านแสดงพองไปหลายวันเลยฉันไปเรียนกับครูไหนอาจารย์ไหนมาก็ใส่ในนี้หมดเสือ 11 ตัวไม่ใช่ยาดองเหล้านะ <laughs> แล้วท่านก็หัวเราะ เสือ 11 ตัวเนี่ยพระผงเสือ 11 ตัวไม่ใช่ยาดองเหล้านะแต่โบราณเขาหมายถึงวิชาเสือวิชาสิงห์เห็นไหมครับมีทั้งเสือทั้งสิงห์โบราณหมายถึงวิชาเสือวิชาสิงห์ถึง11อย่าง11ชนิด11ประเภทพยัญไม่มีเกินไปกว่านี้เสือนอนกินเอาเดี๋ยวผมจะไล่เสือให้คุณผู้ฟังฟังนะเดี๋ยวมาช่วยกันไล่ว่าครบเสือไหมครับเสือนอนกินทำมาหากินดีหากินคล่องหากินสู้เขาได้หากินทันชาวบ้านเขานี่หนึ่งแล้วนะ เสือป้อนเหยื่อเสือป้อนเหยื่อนี่ร่ำรวยไม่อดอยากเป็นเศรษฐีได้อันที่สองนะครับ เสือเพ่นเสือเพ่นนี่บูดีนักเลงดีไปไหนใครเพ่นหนีหมดสู้ไม่ได้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็ใช้ยันนี้ประจำอันที่สามนะครับเสือเพ่นสาม เสือเหลียวหลังอันที่สี่เสือเหลียวหลังดียังไงเป็นมหานิยมเมตตาชั้นยอดก็เมตตาจนขนาดเสือต้องเหลียวหลังมามองน่ะคิดดูว่าเมตตาจะแรงขนาดไหนอันที่สี่นะครับเสือโผนทยานอันที่ห้าเสือโผนนี่เป็นหัวหน้าเขาดีนักเหนือคนเหนือดวงคนทั่วไปทะยานสูงกว่าเขาหมด แล้วอันที่หกมั้ง <laughs> ผมก็งงเองอันที่6นะครับสิงห์ดอกบัวเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเจรจาค้าขายดีเข้าหาเจ้านายดีนักนี่เป็นยันเอกของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกท่านทีเดียวอันที่7เสือมหาอำนาจนี่คนเห็นคนรักคนเห็นคนเมตตาเกรงกลัวเราแคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง มีมหาอำนาจมีตบะอยู่ในตัวพูดอะไรเขาเชื่อเราหมดอันที่8เสือหางด้วนนี่ก็สุดยอดวิชาด้านเมตตามหาเสน่ห์เหมือนกันต้องใส่ไว้ท่านบอกว่าฉันรู้มาว่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยที่ท่านทำจระเข้น่ะท่านก็สำเร็จยันนี้เหมือนกัน อันที่9เสือสมิงนารายณ์นี่คุ้มครองเจ้าของกันและแก้อาถรรพ์ป้องกันคุณผีคุณคนดีนักอันที่10พยัคฆราชพยัคฆราชดีทางด้านตบะอำนาจดีเจรจาค้าขายดีผมเสริมให้อีกด้วยพยัคฆราชเนี่ยดีทางด้านยศศักดิ์ตำแหน่งโดยเฉพาะยศตำแหน่งในตำแหน่งที่เรียกว่าข้าราชการระดับสูงหรือว่าระดับที่คุมคน คุมคนคุมอำนาจคุมกองกำลังนี่ดีพยัคฆราชอันที่11แหมถึงจนได้เสือผู้หญิง ฮ่าเสือผู้หญิงตัวนี้สำคัญมาก เป็นเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามดีนักทีเดียวโอ้ยครบ11ตัวจนได้ผมก็ลุ้นใจหายใจคว่ำ11ตัวครับ11ชนิดเสือสิงห์อันเป็นพระเลขพระยันสำคัญในตำรับตำราพระยันของไทยอ้าวว่ากันให้จบหลวงพ่อเกาะท่านยังพูดยังบอกอีกว่าพระผงเสือ11ตัวรุ่นนี้ก็คือรุ่นเดียวนี่แหละครับรุ่นเดียวของท่านนี่เลยท่านเอาผงเก่าที่เหลืออยู่ ผงเก่าของครูบาอาจารย์ที่เหลือเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายผสมสร้างผงก็มีผงของหลวงพ่อกวยก็มีผงหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญก็มีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญผงหลวงพ่อเก่าๆที่ฉันเก็บสะสมไว้ใส่ไปให้หมดผงนี่บางตัวแค่จับเท่านั้นมันจี๊ดขึ้นสมองเลยแรงมากบางตัวก็กินมือกัดมือแดงเลยต้องทำน้ำมนต์รดจึงค่อยอย่างชั่วตอนปั๊มพระเสร็จใหม่ๆคนมาจากกรุงเทพเป็นอาจารย์ทางในนี่แหละมาจับพระที่ฉันตากไว้ก็หมายถึงจับพระผงเสือ11ตัวที่หลวงพ่อท่านตากเอาไว้นะครับขนาดยังไม่เสกนะแม่ยังไม่เสกซะด้วยเขาว่าแรงจังเลยมันขึ้นบีบหัวใจเขาเลย หลวงพ่อเสกไหวหรือนี่เขาก็คงถามแล้วครับคนที่เป็นนักนั่งทางในเป็นอาจารย์ทางในเนี่ยถามว่าหลวงพ่อเสกไหวหรือนี่ฉันก็ว่าไหวสิมันจะไม่ไหวได้ยังไงอ่ะก็เราทำแล้วต้องทำของดีสิเขาว่าเสกเสร็จน่ากลัวจะป่วยมาหมายถึงอาจารย์นั่งทางในบอกว่าท่านหลวงพ่อเสกเนี่ยสงสัยจะป่วยถ้าป่วยก็มีไม่กี่เรื่องแล้วครับหนึ่งคือครูแรงอ้าวผมก็ประมวลว่าต้องเป็นครูแรงนี่แหละเสกเสร็จน่ากลัวจะป่วยก็ป่วยจริงตามเขาว่าเสกเสร็จหมดพลังเลยป่วยเสียหลายวันนี่ว่ากันอย่างนั้นครับพระผงเสือ11ตัวของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแหมเป็นพระผงเรียบๆนี่แหละไม่มีฝังตะกรุดไม่มีฝังแผ่นทองแผ่นอะไรทั้งนั้นไม่มีเจิมป้งเจิมแป้งเพียวๆเรียบๆแบบ โบราณเลยแบบธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าแหมมีแต่ว่าด้วยมีสามเนื้อมีสามเนื้อยังไงล่ะทนายชาติก็มีหนึ่งเนื้อผงออกสีเหลืองอันนี้เขาบอกว่า แก่ผงเสน่ห์ผงเมตตาแล้วก็ว่านดอกทองสีเหลืองนะแก่ผงเสน่ห์เมตตาว่านดอกทองแปลว่าสีเหลืองนี่คล้ายๆเสือผู้หญิงกระซิบหน่อยคล้ายๆเสือผู้หญิงแล้วก็มีอีกเนื้อหนึ่งสีน้ำตาลเนื้อสีน้ำตาลนี่ก็คล้ายๆเนื้อแบบผงโอวัลตินแล้วครับสีน้ำตาลนะเรื่อๆสีน้ำตาลเขาบอกว่าแก่ผงพุทธคุณแล้วก็ผงอิทธิเจแหมผงอิทธิเจนี่คุณผู้ชมก็ต้องทราบนะหรือไม่ทราบเดี๋ยวบอกให้หน่อยเป็นผงซึ่ง สร้างเอาไว้เพื่อกันและแก้อาถรรพ์ประเภทโดนคุณคนคุณของคุณผีคุณไฟตามทำเสน่ห์ยาแฝดหรือว่า ดวงชะตาไม่ดีโดนเขาทำร้ายโดนเขาอะไรอ่ะที่เรียกว่าเอาดวงเราไปทำไปผูกไปตรึงไว้ดวงตกดวงชงอะไรแบบนี้แหละครับนี่ ผงอิทธิเจนี่แก้เรื่องดวงแก้เรื่องอาถรรพ์เป็นอย่างดี คุณผู้ฟังสังเกตนะคุณผู้ชมสังเกตถ้าพระเครื่องวัตถุมงคลใดถ้ามีคำว่าใช้ผงอิทธิเจนั่นแหละครับเหมาะกับการแก้ดวงปรับดวงเหมาะแก่การทำลายแล้วก็ล้างอาถรรพ์จำคำทนายชาติเอาไว้นะครับอีกองค์หนึ่งเนื้อออกสีดำสิเนื้อสีดำนี่ก็คือแก่ผงว่านผงมหาปราบแล้วก็ว่านชนะคนสีดำอันนี้ก็คุมคนดีนะเจริญก้าวหน้าทางด้านยศถาบรรดาศักดิ์โดยเฉพาะท่านที่ทำราชการเนื้อผงสีดำนี่ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งก็สรุปรวมความว่าพระผงเสือ 11 ตัวของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอพูดถึงประสบการณ์เพียบมีเยอะมากครับ ใครได้ไปใครใช้ใครอาราธนาก็มักจะมีประสบการณ์แบบพิเศษประหลาดสุดพิสดารให้ได้เล่าขานกันเสมอนี่แหละครับของดีที่นำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้ครับคลิปนี้คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอคุณผู้ชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับฟังจนจบสวัสดีครับ